สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็ได้มาทำการทดสอบนะครับ ในรถ Mu เซเว่น ในรหัสเครื่อง สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นรหัสเดียวกับที่ใช้ใน ดีแม็ก สองพันสิบสอง นะครับ และก็ขณะนี้เราก็ได้เดินทางออกจากเชียงใหม่มาสักประมาณ ห้าสิบ กิโลนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเส้นทางที่ มุ่งสู่อำเภอปายนะครับ ซึ่งเป็น ภูเขาคดเคี้ยวนะครับ เพื่อมาเช็ค แรงบิดว่า ในการใช้ระบบ Ngv tfc ห้า นะครับ สามารถตอบสนอง การขึ้นเขานะครับ การโยนตัวอะไรต่างๆนะครับ ว่ามีสมรรถนะในการขึ้นเขา ได้ดีเพียงใดนะครับ และก็ จะมาทำการทดสอบในอัตราสิ้นเปลืองในสภาพว่าขับภูเขา เมื่อเทียบกับ ขับในทางราบ ขับแบบรู้ใจคอมมเร็วจะได้ประสิทธิภาพ ของความประหยัดและความแรงแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เราใช้ จี พี เอส นะครับ เป็นตัวนำทางนะครับ เป็น จี พี เอส ของ Garmin นะครับ ถือว่าให้ รายละเอียดได้ดีพอสมควรทีเดียวเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็เป็น บรรยากาศที่ อบอุ่นนะครับ ไม่ ไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาโดยประมาณนะครับ การเดินทางทริปนี้ก็เป็นการทดสอบทริปที่ไม่ยาวนักนะครับ เพราะว่าเรา มาพักเชียงใหม่เพียงคืนเดียวนะครับ และก็มุ่งสู่อำเภอปาย และก็ จะตัดเข้าสู่ แม่ฮ่องสอนนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เก้าโมงเช้านะครับ แดดยังไม่ค่อยออกนะครับ ก็เป็นภูมิประเทศที่ อุดมสมบูรณ์นะครับ ปกติแล้วนะครับ คนที่มุ่งหน้าสู่ เอ่อเขาเรียกว่าพันโค้งนะครับ อำเภอ ปายนะครับ มุ่งสู่ แม่ฮ่องสอนนะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางที่โค้งคดเคี้ยวมากที่สุดนะครับ ในระยะทาง สองร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับ จากเชียงใหม่นะครับ และก็ในเส้นทางกลับเราก็จะตีลงทางด้าน อำเภอแม่สอดนะครับ ซึ่ง เป็นทางค่อนข้างจะเปลี่ยวนะครับ